สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นๆหลังเลิกงาน มื้อนี้สิมารีวิวชุด ชุดที่สั่งซื้อ สั่งซื้อทางเพจใน Facebook นี่ล่ะค่ะ ด้อมๆมองๆมาโดนแล้ว แต่ว่ามันแพงก็เลยบ่ทันกล้าซื้อ บัดนี้มันที่ลด ลดราคา ลดราคา มันก็มักสิมาเด้งขึ้น เวลาเราเบิ่งเนาะ อันใดที่เรากดเข้าไปเบิ่งดู๋ดู๋นะคะ มันก็สิเด้งขึ้นหน้าฟีดของเรา มันลดราคาก็เลยซื้อ สั่งไปประมาณวันพฤหัสบ่ วัน มื้อนี้ได้แล้ว เขาบอกว่าก่อนเปิดให้ อ่า ลูกค้าถ่ายวิดีโอไว้ด้วยนะคะ ว่าซั้น ไหนๆก็สิถ่ายวิดีโอแล้วเนาะ ก็เลยมาเฮ็ดรีวิวเลยว่าชุดนี้มันสิตรงปกบ่ ตรงปกชุดที่ซื้อบ่ มาลองดูกัน เป็นชุดสูทสีม่วง เป็นเสื้อสูทกับกระโปรงค่ะ เสื้อกับกระโปรง ถุงนะคะ ยังไม่ได้แกะ ก็จะเริ่มแกะ นะ เห็นสีแวบๆแล้ว เห็นสีแวบๆแล้ว ตรงปกอยู่ น่าจะตรงปกอยู่ โอเค สรุปว่าตรงปกค่ะ แต่ว่าเราสินุ่งได้บ่แค่นั้นล่ะ กระโปรงสิอยากสั้นจักหน่อยอยู่ค่ะ แต่ว่าอยากได้เสื้อ มักสีเสื้อ ชอบสีเสื้อ สีม่วง ก็เลยสั่ง อันมันลดราคาเพราะว่ามันเป็นคละไซส์ แล้วก็เสื้อนี่ได้ไซส์ S กระโปรงได้ไซส์ M และนี่ก็คือเสื้อ ตรงปกค่ะ แรม สีม่วง ปุ๊บ เสื้อ แล้วก็กระโปรง โอเค ตรงปกอยู่เป็นตาซื้อนำอีกอยู่ร้านนี้ มันก็สิเข้าชุดกันจั่งซี้นะคะ กระโปรงก็สิตัวใหญ่แหน่อยู่ เพราะว่า กระโปรงไซส์ S หมดว่าซั้น เขาก็เลยลดนั่นล่ะค่ะเหตุผล คือเป็นตาตัวใหญ่แท้ล่ะ นี่คือกระโปรง ก็สิประมาณนี้ ก็จะประมาณนี้ ตรงปกบ่ ตรงปกค่ะ ตรงปก แต่ว่าไปใส่แล้วสิเป็นจั่งใดเท่านั้นล่ะ โอเค สินค้าตรงปกค่ะ